แต่ขณะที่คนดีแล้วไปทำความชั่วนี่ก็คงจะไม่
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ณ ศาลาการประเรียนวัดหนองพุทธางกูล ตำบลวิหารแดง
ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรี ตามที่รัฐบาลได้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของแต่ละบุคคล และกิจกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าอาวาสวัดหนองมะขามปูนซึ่งเป็นทุ่มเทกำลังแรงใจแรงกายร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรีมา
สุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในวันนี้ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะ หรือผู้ปกครอง ถ้าเราเลิกได้ ก็จะเป็นกุศลต่อคดียาเสพติดในเรือนจำอยู่ในเรือนจำนะครับลำบากสะดวกสบายโล่งๆใครเคยไปบ้างครับ ใครเคยเสรีภาพ จะไปทำอะไรก็ได้จะไปเที่ยวเตะ นะครับหมายก็ระเบียบกฎหมายก็คงจะให้อภัยท่าน นะครับ ให้อภัยท่าน ให้โอกาสพวกเราอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านไปทำไม่ดี คราวนี้แหละครับ มาบำบัดโดยวิธีนี้ อาจจะต้อง
ก็เข้ารับ พระไตรจีวรจาก อาจารย์วัชราชตรีในนามของผู้เข้าบรรพชาทั้ง ยี่สิบห้า รูป
ไปทำให้มีความต่อไป ที่จะต้องเกิดเป็นของเมือง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั่วโลก ถือว่าเป็นปีมหามงคล เรียกว่า พุทธชยันตี สองพันหกร้อยปี
กราบครั้งที่สองกราบ
จบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักข่าวเขาถ่าย
คือ
ฮัลโหลสองสาม เดี๋ยวดูนะครับประดิษฐ์กล่าวพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสามเอ้ากราบ กราบ นะครับหมดแล้วนะครับยี่สิบห้านะเอ้าเตรียมตัวนะครับ ก้มลงกราบสามครั้งเอ้ากราบ กราบ เอาแล้วเป็นคำวาจาตามพระอุปัชฌาย์พร้อมๆกันนะครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สุจิรา ปรินิพพุตตัมปี ตังภะคะวันตัง ทุติยัมปังพันเต สุภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจา ภิกขุ สังฆัญจา ราธยัง